สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ขอบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสดมากเลยนะคะ เพราะว่าจูนไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย คือแบบหน้าก็สดตัวก็แบบสดทุกอย่างกำลังจะเข้างานค่ะ แต่พอดีว่าจูนได้รับข้อมูลข่าวข้อมูลหนึ่งแล้วจูนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นข่าวที่แบบ มันค่อนข้างว้าวอะแล้วจูนก็เลยอยากรู้ว่าข่าวที่ว่าเนี้ยมันจริงหรือเปล่าอะค่ะ มีน้องคนหนึ่งนะคะที่เขาติดตามช่อง YouTube ของจูนเนี่ยเขาก็ได้ส่งข้อความเนี้ยมาถามจูน แต่เพียงแค่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับออสเตรเลีย ซึ่งตัวจูนเองเนี่ยอยู่ที่นิวซีแลนด์จูนก็บอกกับน้องเขาไปนะคะว่าตัวจูนเองอะไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับออสเตรเลียมากนัก แต่ว่าจูนน่ะมีเพื่อนนะคะที่กำลังทำเรื่องเรียนไปที่ออสเตรเลีย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้แหละเราต้องขอปรึกษาเพื่อนขอคุยกับเพื่อนหน่อยว่าข่าวเนี้ยมัน confirm หรือเปล่าค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวจูนน่ะตอนนี้เพื่อนจูนอยู่ในสายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจูนน่ะจะคุยข้อมูลเนี้ยกับเพื่อนให้เพื่อนฟัง แล้วเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากเพื่อนดูนะคะว่าเพื่อนจูนเนี่ยเขาจะ confirm หรือเขาจะมีความคิดเห็นกับข่าวนี้ยังไง เพราะว่าเพื่อนจูนเนี่ยก็อยู่ใน process กำลังทำวีซ่ากำลังเตรียมเอกสาร แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ ที่จะไปออสเตรเลียเหมือนกันค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวจูนจะขออ่านก่อนนะคะว่าเนื้อความคืออะไรก็คือเขาเขียนว่าข่าวดีจากออสเตรเลียเรื่องยกเลิกค่าธรรมเนียมวีซ่าโอ้โหแค่อ่านบรรทัดแรกก็รู้สึกแบบว้าวแล้วนะแบบยกเลิกค่าธรรมเนียมวีซ่าจุดประสงค์คือโปรโมทให้คนเข้าประเทศไม่ว่าจะเรียนเที่ยวรวมถึงโครงการ Working Holiday นอกจากนี้ยังมีข่าวเรื่องการยกเลิกการจำกัดชั่วโมงการทำงานของนักเรียนต่างชาติด้วย จากเดิมที่นักเรียนต่างชาติสามารถทำงานได้ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อันเนี้ยเพิ่งรู้เลยนะว่าออสเตรเลียทำได้ 40 เลยเหรอแบบเยอะมากนะ เพราะว่านิวซีแลนด์ทำได้แค่ 20 เอง แต่ต่อไปจะไม่จำกัดชั่วโมงแล้ว แสดงว่าวีซ่านักเรียนสามารถทำงาน full time ได้ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานโหจนอ่านจนยังว้าวเลยรู้สึกว่าอยากทำเรื่องย้ายประเทศไปอยู่ออสเตรเลียเหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวมาฟังเพื่อนจูนคุยเรื่องนี้กันเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะเป็นไงมั่งพอฉันอ่านให้ฟังแล้วอะพออ่านแล้วมันจริงไหมฉันถามก่อนมันจริงไหมเรื่องเนี้ย
ก็เอาจากข้อมูลที่ได้รับมา
อืม
จากการเกาะอยู่ในกลุ่มต่างๆเรื่องของการยื่นวีซ่าเนาะ
อืม
แล้วก็ข้อมูลที่หาไว้สำหรับเตรียมตัวของตัวเองอะนะคะก็ข้อมูลเป็นไปตามนั้นแต่ว่าก็จะมีบางข้อที่อาจจะไม่ได้ เป็นไปในลักษณะอย่างนั้นเลยซะทีเดียวอะนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งปันในส่วนที่พอจะรู้มาละกันเนาะ
งั้นเดี๋ยวขอถามก่อนข้อแรกที่ว่ายกเลิกค่าธรรมเนียมวีซ่าเนี่ยอันนี้จริงไหม
บอกเป็นในลักษณะของคำว่าไม่ใช่ว่ายกเลิกแต่ว่ามีสิทธิ์ในการที่จะขอคืนค่าธรรมเนียมวีซ่าได้ค่ะในกรณีที่คุณยื่นวีซ่าเนี่ยณตอนนี้เราพูดกันในแง่ของวีซ่านักเรียนอย่างเดียวก่อนเนาะเพราะว่าวีซ่าท่องเที่ยวเมื่อกี้เท่าที่ฟังคือมีพูดว่าวีซ่าท่องเที่ยวด้วยเนาะ
ใช่ใช่
เท่าที่ทราบเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยวีซ่าท่องเที่ยวยังไม่อนุญาตให้ยื่นได้
อือฮึ
ที่จะเข้าประเทศได้เลยนะตอนนี้คือวีซ่านักเรียนอย่างเดียวเนาะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราพูดในสิ่งที่รู้ก็คือวีซ่านักเรียนในกรณีที่ยื่นยังไงก็ยังต้องชำระค่าธรรมเนียมวีซ่าอยู่นะคะแต่เมื่อเข้าประเทศภายในเดือนมีนาคมปี 2022 ก็คือปีนี้เนาะ
อือฮึ
สามารถทำเรื่องขอคืนค่าธรรมเนียมวีซ่าได้
อ๋อ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นข้อมูลโดยทั่วไปที่รับรู้มายังไง คนที่มีเกณฑ์ได้วีซ่าแล้วจะเดินทางเข้าในเดือนมีนาคมนี้แล้วเนี่ยยังไงไปลองหาข้อมูลชัวร์ๆหรือไปแล้วยังไงมาอัปเดตกันเองอีกทีนึงแล้วกันนะคะยังไงก็ยังต้องจ่ายค่ะยังต้องมีการจ่ายฟรีตัวนี้อยู่แต่ขอคืนได้
อืม
เรียกเป็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืมๆๆเพราะว่าถ้าไม่ได้ถามเนี่ยคือฉันอ่านแล้วโอเคฉันก็จะตีความว่าเฮ้ยมันไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมวีซาไงมันอาจจะเสียค่าตรวจร่างกายค่าใบตำรวจค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบฟรีค่าวีซาแต่มันอ๋อมันไม่ได้ฟรีแบบนั้นมันมีรายละเอียดของมันอีก
อืม ค่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้จะเป็นไปตลอดกาล
อือฮึ
forever เนอะ เดี๋ยวทางรัฐบาลนะคะเขาก็จะมีการประกาศมาเป็นระยะระยะว่า ช่วงนี้ ฟรีค่าธรรมเนียมต้องทำยังไงยังไงหลังจากนี้ผ่านไปแล้วคงหลังจากมีนาไปอะค่ะคงต้องมาติดตามกันอีกทีว่า กฎเกณฑ์ของการ ขอคืนค่าธรรมเนียมวีซ่าได้สำหรับคนที่เข้าประเทศภายในมีนาคมเนี้ยยังจะมีนโยบายแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าต้องติดตามเป็นระยะค่ะ
อืมก็ต้องเกาะข่าวอือฮึ
อันนี้คือข้อมูลที่ได้รับรู้มาเนาะ
อือฮึงั้นก็ต้องเกาะข่าวกับทาง Immigration ของออสเตรเลียเอาไว้เนาะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อืม แล้วอีกข้อหนึ่งที่บอกว่า วีซ่านักเรียนเนี่ยจะสามารถทำงานไม่จำกัดชั่วโมงได้จริงไหม
ณตอนนี้เนาะ
เออ
ณตอนนี้ในสายงานของสายงานด้านงานบริการนะคะ เท่าที่ทราบมาย้อนกลับไปเนี่ย ที่เมื่อกี้จูนอ่านว่า40ชั่วโมงต่อสัปดาห์คือมัน ส่วนตัวของเราเองเนี่ยเรายังไม่แม่นในเรื่องนี้นะคะแต่เคยได้รับรู้มาว่าเขาจะใช้คำว่า40ชั่วโมงแต่มันเหมือนกับเป็น per 2 weeks อะค่ะก็นั่นหมายความว่า
อ๋อ
ก็คือ 20ชั่วโมงอยู่ดีถูกไหม
อืม อืมๆ
คือเหมือนที่ออสเตรเลียเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าเขาจะจ่ายต่างกับนิวซีแลนด์เนาะนิวซีแลนด์เนี่ยจะจ่ายเป็น week แต่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะจ่ายทีละ2
ใช่
week แล้วจ่ายทีเขาก็เลยไม่รู้ว่าเวลาการคำนวณหรือการพูด
อืม
ว่าทำงานได้กี่ชั่วโมงต่อนี้นี้นี้มันเลยกลายเป็นการเหมารวมภาพว่า40ชั่วโมงต่อ2 week หรือเปล่าอันนี้
อื ม
เป็นความรู้ที่ยังไม่ได้แม่นนะคะยังไม่ได้ศึกษาเรื่องการไปทำงาน ระหว่างเรียนจริงจังแต่ว่าที่เคยรู้มาจะเป็นประมาณนี้แต่พอมาเป็นณปัจจุบันที่มีข่าวกระแสออกมาว่าโอ้ทำงานได้เต็มที่เลยเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วก็ ยังไม่แม่นชัวร์ว่าได้ขนาดนั้นไหมแต่เท่าที่รับทราบมา มีทิศทางว่าจะเป็น 90%คือทำงานได้ freely หรือคือแบบเต็มที่เลย
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวอือฮึ
แต่แน่นอนว่าก็ต้องเสียภาษีนะก็
ห้ามรับเงินสด
ต้องทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง
อืม
เก็บบิลทุกอย่างอย่างถูกต้องเขาพูดสื่อกันไปในถึงว่าไอการมีรายได้จากตรงเนี้ยค่ะมันจะต่อยอด หลังจากเรียนจบไปแล้วเนี่ยสะสมรายได้นู่นนี่นั่นมันจะต่อยอดไปสู่ การขอ step ต่อๆไปของประเทศนั้นๆนะเนาะประเทศออสเตรเลียอะไรประมาณ
อืม งั้นเดี๋ยวฉันสรุปเนี่ยก็คืออย่างนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลที่จูนได้มาเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เป็นทางการไม่ใช่แบบว่าเป็นเพจของทาง Immigration หรือสถานทูตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแหล่งข่าวที่ใครก็ไม่รู้เขียนเอาไว้แล้วก็มีคนส่งต่อมาให้จูนแล้วจูนรู้สึกว่ามันเป็นข้อมูลที่เราน่าจะเอามาคุยกันต่อได้ก็เลยยังไม่ได้มีการทำการ research อะไรมากมายนักนะคะ ก็โอเคงั้นสรุปก็คือเอาเรื่องของชั่วโมงทำงานก่อนจริงๆแล้วเนี่ยคือทางออสเตรเลียก็คือ40ชั่วโมงต่อ2สัปดาห์เนาะก็ไม่ได้ต่างอะไรจากนิวซีแลนด์แต่เพียงแค่ว่า โอกาสที่จะสามารถทำได้ไม่จำกัดชั่วโมงเนี่ยมีมากถึง90%แต่ก็อยากจะให้ติดตามข่าวตรงนี้ ด้วยเหมือนกันว่าเขาประกาศมา
ชัวร์ๆอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
ชัวร์ยังไงประกาศยังไง ก็ถือว่าใช้ได้นะแค่2ประเด็นนี้ก็ ฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าดึงดูดให้คนไปออสเตรเลียแล้วแหละ
คือตอน คือตอนเนี้ยค่ะที่พอจะได้ทราบข่าวจากคนที่อยู่ที่นู่นเนาะที่เป็นประชากรที่นู่นเนี่ยที่อยู่มาเป็น10-20
อืม
ปีเนี่ย
อืม
มันเกิดภาวะอย่างที่เรารู้คือโรคระบาดโควิดเนาะ
อืม
คน ออสซี่เองเนี่ยก็ติดโควิดกันเยอะแล้วมันก็มีประเด็นเรื่องของ conflict ระหว่างชาติก็คือในส่วนของ ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเป็นอันดีกันเท่าไหร่ระหว่างออสซี่กับคนจีนนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกระแสหนึ่งที่ประชากรหรือคนที่จะส่งไปเรียนเนี่ยเดิมทีเนี่ยคนจีนจะเข้าไปเยอะเนาะทีเนี้ยเขาก็เริ่มถอนไม่ส่งลูกหลานเนี่ยไปเรียน
อืม
ที่ออสเตรเลีย ก็เกิดเลยเกิดกระแสว่า โอ้ตอนนี้ถ้าเกิดรายได้ตรงเนี้ยหายไปเรื่องของเศรษฐกิจองค์รวมเนี่ยมันกระทบแน่นอนเพราะฉะนั้น ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขา ยิ่ง กระตุ้นให้ชาติอื่นๆนะคะหันมาสนใจการเข้ามาลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนจากการเรียนธุรกิจหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ออสเตรเลียมากขึ้นแล้วก็บวกกับื
อ ม
ในอนาคตเนี่ย มันจะมีโอลิมปิกเนาะจำไม่ได้ว่าปีไหนแต่ว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในช่วง
เร็วๆนี้ อืม
ไม่นานเนี้ยแหละค่ะเนาะที่บริสเบนเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนตัวกระตุ้นหนึ่งเลยค่ะที่จะต้อง
อืม อืม
สร้างประชากรที่เป็นกำลังแรงงาน เนาะ
อืม
เพื่อที่จะมารองรับเศรษฐกิจการขยายเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดี เนาะแต่ก็ยังไงก็มีสติกันทุกคนว่า เอเจนต์ก็หาข้อมูลด้วยไม่ใช่แบบโอ้ยตอนนี้วีซ่านั้นวีซ่านี้
<laughs> ถูกถูกถูก เออ
เออเนาะเดี๋ยวจะกลายเป็นเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่เห็นเยอะเห็นเยอะว่าให้ทำวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาก่อนแล้วเปลี่ยนวีซ่าทีหลังไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เพราะจูน
ไม่แนะนำ
เพราะเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่นิวซีแลนด์อย่างเดียวฉันเชื่อว่าหลายๆประเทศมันไม่มีใครโอเคหรอกที่จะแบบ
ไม่แนะนำ
เนาะทำวีซ่า
ใช
ท่องเที่ย่วแล้วไปเปลี่ยนน่ะมันเป็นการเข้าประเทศโดยผิดจุดประสงค์ของวีซ่า ยังไงมันก็ผิดกฎ immigration
ประเด็น ประเด็นเลยตอนเนี้ยอย่างที่เราคุยกันวีซ่าประเภทเดียวที่เข้าได้นะตอนนี้คือนักเรียนเพราะฉะนั้นท่องเที่ยวถ้าใครมีคนมาบอกว่าน้องโอนเงิน ทำวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อนได้เลย ไม่ใช่เรื่องจริงละ
อืม
เพราะคุณเอาเงินไปถมไว้แล้วคุณไม่คุณได้วีซ่าแบบลอยๆแบบฝันอะ
อืม อืมอืมอืม
มัน ไม่ได้ค่ะยังไงก็ยังเข้าไม่ได้
อืม อืม
ระวังกันนิดนึงแล้วกันตรง
อืม แล้วก็สิ่งหนึ่งอ่ะที่ฉันไปฝังไปแอบดีกว่าไปแอบอยู่ในกลุ่มของวีซ่าออสเตรเลียนะแล้วก็ไม่ได้อ่านอย่างละเอียดมากนักคร่าวๆก็คือได้เห็นเลยว่าตอนนี้วีซ่านักเรียนออสเตรเลียเนี่ยได้รับการอนุมัติให้ผ่านค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ไวด้วยก็มีความรู้สึกว่า
เร็วมาก
โหเออเร็วมากรู้สึกว่าเอ้ยออสเตรเลียเขาเอาจริงเรื่องนี้จริงๆนะว่าเขาอยากจะเอาคนเข้ามาประเทศได้ทั้งรายได้ได้ทั้งแรงงาน รายได้จากการที่เด็กมาลงคอร์สเรียนแรงงานจากงานพาร์ทไทม์ที่เด็กเหล่านี้จะมาทำงานอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กเหล่านี้ถ้าเรียนในระดับ diploma ไปก็ต่อยอดไปเป็นประชากรเขาได้อีกถูกต้องไหมล่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ถูกต้อง
เออออสเตรเลียเอาจริงเอาจังเนาะก็ได้แต่มองนิวซีแลนด์เปร็บๆเปร็บๆ <chuckles>
<laughs> ก็จริงจริงจริงมันเหมือนกับมันเป็นจังหวะ
โอ้ย เออ
timing ทุกอย่างเลยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไม่ได้หมายความว่าคนที่สมัครเรียนไปแล้วนู่นนี่นั่นไปแล้ววีซ่าจะผ่าน100%ไม่ใช่
อืม อืม
มันต้องมีเหตุและผลเนาะ
อืม
แล้วณวันนี้เท่าที่เราก็สิ่งรู้ๆกันอยู่เนี่ย ก็จะเห็นว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าไม่มีการสัมภาษณ์เลยไม่ต้องใช้ statement เลยแต่
อืม
ใดๆก็ตาม สถานทูตมีสิทธิ์ขอเรียกดูเนาะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือก็อย่าชะล่าใจเตรียมตัวความพร้อมทุกสิ่งอย่างค่ะว่า
อืม
เอาตัวเองเป็นหลักให้พร้อมเรื่องของการ
อืม
ให้ข้อมูลต้องเป็นไปตามความเป็นจริงทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้
อืม
อยากจะไปโดยที่ไม่กลับซึ่งใจลึกๆอาจจะไม่อยากกลับแหละแต่ว่าก็ทำยังไงให้เขาเห็นว่า
<chuckles> ให้เขาเชื่อ อืม
ให้เขาเชื่อเพราะฉะนั้นมันก็จะย้อนกลับมาว่าสถาบันการเรียนเนาะหลักสูตรที่เราไป
อืม
อะไรต่างๆมันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการไปเรียนจริงๆไหมแต่ไอ้เรื่องแอบแฝงไปหลังจากนั้นมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าเรามีอยู่แล้วแหละเนาะแต่ก็นั่นแหละค่ะช่วงนี้เป็นจังหวะจริงๆจริงๆอันนี้ก็เป็นคำพูดจากคนที่นู่นด้วยว่าไม่เคยมีประวัติการแบบนี้มาก่อนเลยที่
อืม อืม
ออสเตรเลียลดความ strict ทุกอย่าง
อืม
ลงเนาะอืม
อืม เพราะว่า
เพราะฉะนั้นก็ขออืม
ใช่ไม่ขอโทษทีที่แทรกฉันจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนหันมานิวซีแลนด์กันเยอะเพราะว่าเขาเจอความเข้มงวดของออสเตรเลีย
ไม่เป็นไร ออสเตรเลียไปใช่
ที่จริงแล้วใครๆก็อยากไปออสเตรเลียมากกว่าด้วยความศรีวิไลย์ของเมืองด้วยค่าเงินด้วย
ใช่ใช่
ปริมาณงานที่มันมี
เศรษฐกิจเนาะ
เยอะใช่เศรษฐกิจมันสะพัดกว่าทุกอย่างมันดีกว่านิวซีแลนด์เยอะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคนมานิวซีแลนด์เนี่ยไม่ได้บอกว่าทุกคนนะไม่ได้หมายทุกคนบางคนเขาก็อยากมานิวซีแลนด์ด้วยประเทศจริงๆแต่ว่าบางคนเนี่ยที่เขามานิวซีแลนด์ก็เหมือนประมาณว่าเขาก็ลดเออเขาก็ลดความ
ใช่ใช่ อกหักมา
strict ตรงนั้นมาอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อกหักจากออสเตรเลีย
เออ
ใช่ใช่เพราะ
That's okay that's okay <chuckles>
ว่าเราก็เป็นคนหนึ่ง
เออเปล่าๆอืม
เราก็เป็นคนหนึ่งที่อกหักเมื่อย้อนกลับไป3
อืม
ปีที่แล้วก็อกหักจากออสเตรเลียแล้วก็เลยหันหัวมาทางนิวซีแลนด์ด้วยเนื่องจาก
อา อืม อืม อืม
กฎเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขในการที่จะไปมันยากมากค่ะ
อืม ใช่แสดงว่าอืม
เลยบอกว่านะวันนี้มันก็เป็นจังหวะ
อืม
จริงๆก็ลองให้ทุกคนหาข้อมูลแบบมีสติเนาะแล้วก็เตรียมความพร้อม
อืม อืม อืม
ดู
ก็เชียร์นะจริงๆเวลาใครเขา inbox มาคุยกับฉันเกี่ยวกับเรื่องของการมาลงคอร์สเรียนเนี่ยก็ถ้าเกิดสมมุติเขายังไม่ได้มี direction ที่แน่นอนว่าเขาจะไปที่ไหนมันฉันก็มีแอบเชียร์ไปออสเตรเลียนะก่อนหน้านี้เพราะว่า ฉันเข้าใจว่าบางคนน่ะก็มองว่าลงทุนเงินก้อนหนึ่งมาเรียนก็อยากที่จะทำงานเก็บเงินให้มันอย่างน้อยก็เอามาคืนทุนที่ลงทุนไปหรืออาจจะไปกู้ยืมอะไรมาอันนั้นก็ไม่รู้อะเนาะเขาก็มองว่าออสเตรเลียเนี่ย
อือหือ
ฉันก็มองว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ได้เงินดีกว่าที่นิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็เลย
คิดว่าคิดว่าดีกว่าจริงๆเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกค่าเงินที่มันขยับขึ้นมากกว่าด้วยเนาะแต่
อืม
ก็อย่างที่เรารู้กันแน่นอนว่าเมื่อเราได้รายได้ที่มัน มากขึ้นอยู่ในเมืองที่มันเป็นเมืองเศรษฐกิจ
อืม อืม
ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็ล้อกันไปตามตัวเนาะ
อืม อืม
อย่าโลกสวยแบบว่าฉันจะมาขุดทองทำทำทำอย่าลืมว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องจ่าย
โอ้ ย อืมอืม
ทุกสิ่งสิ่งอย่างเข้าไปเช่นเดียวกันก็วางแผนตรงนี้ด้วยนะคะใครที่จะมา
อืม อืมอืม ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยโอ้คุยกัน15นาทีแล้ว เดี๋ยวเอาไว้คุยกันใหม่เพราะว่า
ได้จ้ะ
วันนี้คือแบบจะบอกว่าเป็นคลิปแบบเฉพาะกิจจริงๆแกไม่ได้แบบ
ตื่นเต้นใช่ไหม
เออตื่นเต้นไม่มีสคริปต์เพราะปกติฉันทำคลิปคือฉันจะต้องมีการ research ข้อมูลหรือไม่ก็จะต้องมีสคริปต์มีอะไรอย่างงี้นะคืออันนี้คือแบบสดทั้งหมดเลยก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะ
นี่ก็ยกหูโทรมาไม่ได้
ใช่ ไม่เตรียมตัวเพื่อนเลยใช่ก็บอกเพื่อนเลยบอกว่าเฮ้ยมึงจริงไหมมึงจริงไหมมึงเช็คเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือความโชคดีคือเพื่อนก็มีข้อมูลตรงนี้มาอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนก็อยู่ในจุดที่กำลังเตรียมตัวที่จะย้ายประเทศไปอยู่ที่ออสเตรเลียพอดีค่ะโอเคก็คิดว่าคลิปนี้จูนบอกได้เลยนะว่า16นาทีที่คุยถึงตอนนี้เนี่ยจะไม่ตัดเลยเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แล้วก็ข้อมูลค่อนข้างดีนะเท่าที่ฟังที่แกพูดเมื่อกี้เราไม่อยากตัดเลยแหละก็อยากจะให้ทุกคนดูคลิปนี้จนจบนะคะเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลเอาไว้ประกอบการตัดสินใจว่าเอ้ยถ้าเราจะไปออสเตรเลียเนี่ยมันดีไหมแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเมื่อกี้เพื่อนก็เตือนมานิดนึงว่ามีสติด้วยนะคะสติหมายถึงว่า
เอะอะโบบะเลย เออ
ไปหาข้อมูลเพิ่มนะพิจารณานะฟังเอเจนต์ด้วยหาข้อมูลตัวเราด้วยไม่ใช่ฟังแต่เอเจนต์อย่างเดียวเนาะเออก็หวังว่า
เน้น เน้นไปที่เน้นไปที่เอเจนต์ที่เชื่อถือได้หรือติดตามผ่านข้อมูลของ
โอเค
Immigration เลยอะค่ะอันนั้นอะคือชัวร์ที่สุดเนาะ
อืมอืมอืม อืมอืม
อืม
ก็หวังเนาะหวังว่าคนที่มี plan อยากที่จะย้ายประเทศไปออสเตรเลียเนี่ยก็อยากให้ได้รับ ความโชคดีในจังหวะดีๆตอนนี้ด้วยก็อยากให้ขอวีซ่าผ่านกันทุกๆคนรวมถึงตัวเพื่อนจูนด้วยก็แต่จูนไม่ค่อยห่วงเพื่อนจูนเท่าไหร่เพราะว่านางก็เตรียมข้อมูลเตรียมเอกสารเตรียมอะไรมาค่อนข้างแน่นเพราะว่าเห็นจากการที่นางทำการบ้านตั้งแต่นางมาออสเตรเลียเอ๊ยไม่ใช่มานิวซีแลนด์อยู่กับจูนแล้วก็เห็นแล้วว่านางก็เตรียมตัวมาอย่างดีเชื่อว่าการที่นางจะไปออสเตรเลียเนี่ยนางก็เตรียมตัวดีด้วยเช่นกันโอเคเดี๋ยวเอาไว้มาเม้าท์มอยกันใหม่
สาธุ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตเนาะ
ได้มาเม้าท์มอยกันใหม่จ้ะโอเคงั้นขอบคุณมากเดี๋ยวเอาไว้
ได้ค่ะ จ้า
เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามดูคลิปจูนจนจบนะคะจูนก็ขอขอบคุณมากที่ดูจนจบแล้วก็
ค่ะ
ฝากให้ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ถ้าข้อมูลที่วันนี้จูนกับเพื่อนจูนคุยกันเนี่ยอาจจะมีอะไรตกหล่นหรือรู้สึกว่าไม่อัปเดตอะไรเนี่ยคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะจูนกับเพื่อนน่ะไม่ซีเรียสเลย
ถามมาเพิ่มเติมละกันได้ได้เดี๋ยวถ้ามีอะไร
ถามเพิ่มเติมได้แล้วก็แนะนำได้ อืมอะไรนะ
ถ้ามีอะไรที่ทางเรารู้เดี๋ยวเราจะบอกผ่านไปทางจูนแล้วเดี๋ยวให้จูนมาทำคลิปอีกทีหนึ่ง
อืม ได้แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเขามองว่าข้อมูลเราไม่อัปเดตอะไรหรือเขาอยากเสริมตรงไหนอะอยากให้เสริมมาได้เลยนะแชร์มามันจะได้
แชร์มา ใช่ใช่ใช่
รู้กันไปได้ด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แชร์มามาคุยกันใต้คอมเมนต์เลยว่าคุณจูนเนี่ยมันมีอันนี้เพิ่มมานะเฮ้ยดีเดี๋ยวเรากับเพื่อนเราจะได้ไปหาข้อมูลต่อไม่แน่จูนอาจจะย้ายไปอยู่ออสเตรเลียกับเพื่อนด้วยก็ได้นะจ๊ะ
ได้ เลิศจ้ามามามาเมลเบิร์นจ้า
จ้ะ
welcome
เออจะมีเพื่อนอยู่เมลเบิร์นอีกคนหนึ่งเหมือนกันนางเป็นดาว TikTok จ้ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปแล้วไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ